สวัสดีครับ ฮ้อยยามหำต่งครับผม มื้อนี้ตอนเช้าๆ เฮากะมาเบิ่งควาย ควายท้องได้ 5 เดือนครับ ควายตัวนี้ ควายท้อง 5 เดือน สูง 140 ท้องกับพ่อเพชรเจริญครับ ใบหลอดเอกสารครบเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งเพิ่นกินหญ้า ลำตัวเพิ่นก็ยาว ตัวจริงใหญ่นะครับ ตัวจริงใหญ่นะครับ ตัวจริงใหญ่ เบิ่งในรูปอาจจะน้อย ให้เบิ่งตัวจริงได้ครับผม นี่ครับ เบิ่งรายละเอียดเพิ่น สีผิวเพิ่นงามงามครับ ควายตัวนี้ ผิวงามงามพี่น้อง ผิวงาม สวงเพิ่นจะโกนจักหน่อย เพราะตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ หางบ่ดอกครับ หางบ่ดอก หางก็มีแซมจักหน่อยครับ ตามภาษาควายละ ก็มีแซมจักหน่อย ถ้าบ่แซมเลย ถ้าดำเลยนะเป็นตาย้านครับพี่น้อง เนี่ย ส่ำนี้ก็ธรรมดาของควายเนาะ ถ้าดำเลยถ้าเป็นตาย้านยอมครับ เบิ่งดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ ซุมื้อนี้เด้อ ฝากให้พี่น้องเบิ่งนำกันเรื่องหางเนี่ย เบิ่งนม เบิ่งให้ครบ เนี่ยครับ นมครบสี่เต้าเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ นี่ครับ นมเพิ่นกำลังเข่งละ เนี่ยครับ ลำตัวเพิ่น ท้ายเพิ่น เนี่ย ท้ายใหญ่ๆ ควายขาวใหญ่คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าละครับผม เนี่ย กินหญ้าพุ้นนะ ตอนนี้โกนจักหน่อยครับ ตอนเช้าเพิ่งออกมาจากคอก ออกมาล่าม ตอนแลงก็เข่งอิงติ่งครับผม สูง 140 ครับผม ท้อง 5 เดือน นี่ครับ พี่น้องเขามาเบิ่งครับผม เคยมีลูกมาแล้วสองตัวครับ ตัวที่สามอยู่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่สามอยู่ในท้องครับ เบิ่งหน้าตาเพิ่นละ หน้าเอ้ย หันหน้าเบิ่งดู หันหน้ามาเข้ากล้องจักหน่อย นี่ครับ หน้าตาเพิ่นก็หน้าตาดี โอ้ย ถ้าแม่นคนก็เจ๊ใหญ่แล้วครับ เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตละผู้นี้ไป หน้าตาดี นี่ครับ เบิ่งคอ เบิ่งหันเพิ่น เบิ่งเขาเพิ่น เบิ่งกันสดๆ เลย บ่ต้องขัด บ่ต้องล้างครับ เห็นกันสดๆ บัดนี้เฮามาฟังราคากันเนาะพี่น้องเนาะ ราคาเปิดอยู่ที่ 150,000 บาท 150,000 บาท กะฮ้องไว้แล้วพี่น้อง มองอยาก แต่ว่าซื้อขายกันมันก็ต้องมีต่อรองเนาะ ก็ต่อรองได้ครับพี่น้อง ต่อรองได้ทั้งสองฝ่าย จนถืกกันทั้งสองฝ่ายครับ เอาขึ้นเอาลงหรือว่าปานนั้นล่ะครับผม รอมา ต่อมาเบิ่ง พอขายก็ขาย ก็แบ่งให้กันไป ไปเลี้ยงไปค้าไปคึดนำกัน ปันกันไปค้าไปคึด นี่ครับ 150,000 บาท ต่อรองได้หลายพุ้นเอาไป ผมว่า <laughs> ต่อรองได้หลาย ผมเป็นคนใจดีอยู่ครับผม ผมบ่ได้เว้ายากเด้ เบอร์โทร 088-537-4557 ครับ 088-537-4557 ครับ ฮ้อยสยามหำต่งครับผม อยู่บ้านสว่าง อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้อง บ้านสว่าง อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น <coughs> ครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนี้ ผมก็ขออวยพรให้พี่น้องสุกูสุคนเนาะ ผู้เห็นคลิปนี้ ให้อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน ให้เจริญในหน้าที่การงาน ให้ค้าให้ขาย ให้ได้กำไรหลายๆ เพราะว่าตอนนี้ราคาควายเพิ่นดีดแฮง ผู้ใดมีควายมีงัวให้ค้าขายได้กำไรดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ เอา แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ